โอ้ ขอเสียงคนน่ารักที่อยู่ตรงนี้หน่อยได้ไหมครับผม คนน่ารักต้องเยอะมากแน่ๆเลยเสียงดังมากครับผม
อะไรนะ ฮะ
คนน่ารักโอ้ทุกคนก็ดูน่ารักทุกคนเลยนะครับผม เพราะงั้นหมามีขายทุเรียนได้ไหม
เออ วันนี้ไม่รู้จะคุยอะไรกันเลย
คำถามนี้ถามได้ด้วยเหรอครับผม คำถามนี้ต้องตอบ
บทลากไปด้วย
อ๋อ
แย่ที่อื่นไม่ได้ยิน
โอเค
คำตอบก็คือ
ชึบ ชึบ
มาเป็นพ่อค้าก่อน
ลองไปดูไหมครับผมคำตอบคือเป็นพ่อค้าก่อน
เออ เออ
โอเค
ไม่มี
ตอบนั้นอ่ะ
เราแบบนี้ดีครับผม
นี้ฝั่งนี้
เฮียยิมครับ
รอมาไหมไปที่รอมาไหมครับ
ได้ตลอดครับได้ตลอด
ถึงทุกคนจะเรียกว่าเฮียยิมแต่ยังเป็นหนูน้อยของพี่เตอร์อยู่เสมอนะครับ
เก่งมาก
เออ
คิดถึงมากคิดถึงมากเหมือนกัน
ก็ได้เลยครับ
เป็นหนูน้อยก็ได้ครับก็
ไม่เจอกันได้วันหนึ่ง
ก็อะไรดีนะ
ขอบคุณทุกคนที่ดูแลพวกเรามาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมให้แบบ
สินสอดเท่าไหร่
ร้านเมืองโบราณ
ยังไม่มีเลย ไม่รู้ว่าแม่แม่เตอร์หาได้บ้างไหม
แม่แม่เตอร์อยู่ไหนเนี่ยลูกๆตามหาแล้วลูกๆตามหาแม่แม่เตอร์แล้ว
ใช่ แม่แม่เตอร์ไม่มี
อะไรนะ
เดี๋ยวเรียกไปนะ
ให้ยินแค่นี้เลยเหรอ
อ๋อเปิดเรียนมาใช่ไหม อ๋อเรียนมาได้ว่าเลยเหรอ บอกมาเลย
อ๋อ เนี่ยมีแม่แม่ยิมบอกว่าไม่เอาสินสอดแล้ว
No ยิ้มเอา ยิ้มยังเอาอยู่ แม่แม่ ยิ้มเอาอยู่ แม่แม่ ไม่ได้แล้วเหรอ หาแม่แม่ก่อน